ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire เขาอัปเดตใหม่ ใส่หูฟังก่อน อันนี้มันจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ กำลังโหลดข้อมูล เดี๋ยวนะว่า โอเค รอครับรอ ตอนเปิดเกมมา หุย โหดอยู่นะ ไปแต่งตัวใหม่แป๊บ ตอนเราแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยมาคุยกันอีก มาดูที่ Lucky Royale กันดีกว่า อุ้ยชุดใหม่ไป เปิด เปิดประเดิมเลย เปิดอีกครั้ง ของมันเยอะ อืม อ้าว เซ็ตแยกเหรอ โอเค เป็นเซ็ตแยก เก็บเก็บเก็บ เร็ว อันสุดท้าย เยดโดของ ของอีกครั้งหนึ่ง อ้าวไม่ได้เลย หายากหยัดเลยครับ ของใหม่ เอื้อ เกลือมากเลย โอเค เราก็จะไปเล่นเกม โหมดซอมบี้นะ ลองดู คนนี้ ทำหนึ่งนาที พวกแรงมอเตอร์อะไร มากมายเลยครับ เริ่มเลย ถ้าคุณอยากได้ยินเสียงเกม นะครับ นี่นะเสียงเกม เยโด เสียงเพลงก็มันจัดเลย เราโหลดใกล้เสร็จแล้ว อันนี้แปดสิบสาม แปดสิบสามเหมือนกัน เร็วๆอยากเล่นแล้วเราตัดตอนโหลดทรัพยากรได้สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็โหลดทรัพยากรได้สำเร็จแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะเล่นโหมดง่ายก่อน เล่นเดียวได้ไหม โอเคต้องเล่นไปทีม โอเค คุณเห็นว่าผมเสียงชัดใช่ไหม แน่นอน ผมใช้อุปกรณ์ เพราะว่าไม่ได้นอนเลยครับจ๋า ให้ก็เข้าไปที่สำเร็จไปเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ผม ใครวะ ใครวะ เปิดไหม มาได้หาฟู ตาหนึ่งจัดกอมบี ทุยซอมบี้ โอเค มาดิ ต้องเก็บกระสุน ฟึบ อุ้ย เกือบละ มามาอยู่ไหน โอเค เพื่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ดานอีกเนาะเธอ
มันจะเป็นเด็กนะครับ
อย่ารุนแรงนี่ว่า
เสริมลูกซอง
เฮ้ยมันแบบแรงไหม อย่า
พูดจาแบบ
อย่าบอกเรื่องจริงๆเธอไอ้เนี่ยสิไอ้เนี่ย เรื่อง ตัวเอออะไร เรื่อง
โอเครีโหลดกระสุน
อ๋อไปเบิ่งเบิ่ง
หุยบอส
ไปเบิ่ง แม่หมด
หัวแตก หัวอีกแล้ว เอาสำเร็จ โอเค เมื่อกี้น่าจะค้างนิดนึงนะ เสริม damage อยู่แล้ว ช่วงนี้ผมเน็ตกากแปลกๆ เริ่มสักทีหกวิ เติมกระสุนให้พร้อม หายไปไหนอ่ะ ตายไปดี อันนี้เราเมื่อกี้เงียบเงียบเลยนะ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ อยู่ไหนฟะ เฮ้ยล้างเข้า เฮ้ยหมดเฮ้ยล้างล้าง มึงวิ่งเร็วจังวะ เพื่อนเราจะตาย เพื่อ เราฟื้น มีคนจะออกนะ จัดการ สวยเลยเพื่อน ช่วยด้วย เออเราเราไม่ได้เกิด ไม่เป็นไร ตัวนี้ เราเราหัวเก่ง หวยแล้ว หัวแตก จะตาย หัวแตก เฮ้ยมันจะมา ก็ลองกราบขออภัยนะครับ แม่เรียก ไปซื้อปลาท่องโก <sighs> ไปกับน้องสาวนะ ซึ่งอันนี้นะครับ ผมก็ออกเลยนะ ผมก็ไม่ได้เรียนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ อะไร
นี่ กินบ่
กิน
เอาไปเอาถั่วมาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ